ลบหน่อยลบหน่อยแกซีอิ๊วเนาะ
คุณแม่ทำอะไรกินคะ
ไม่เอาแม่นั่นน้ำปลาก็ชูรสพอใครเห็นไหม น้ำปลาชูรส
คุณแม่ทำอะไรกินคะ
ไม่เอาซีอิ๊ว
ตำน้ำพริก แจ่วอะไรก็
ไข่ทอดอันนี้อะไรอะในหม้อในครกนะ
ตำเจล
ใน ครกคืออะไรอะ
ตำเจล
ปลาช่อน
ปลาช่อนเจล
อุ้ยสีสวยเนาะสีชมพูเลยอะ
ปลาช่อน ช่อนเด็ดเดียว
ช่อนแดดเดียวมีขายนะคะ บอกคน
ที่ร้านไหนซื้อที่ร้านไหนคะ
เป็นด้าทำกินเองค่ะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยค่ะ อ๋อเนื้อปลาช่อนอันนี้
เราไม่ต้องปรุงอะไรนะพี่จีกิน
แล้วอันนี้ข้าวต้มของใครอะคะ
ต้องกิน
อ๋อหนูพิมพ์ไม่สบายอีกแล้ว
ไอเมื่อคืนนะ ไอแล้วก็
นี่
ไม่ใช่จมูก แก้วใส่แก้ว
อ๋อ เอาแจ่วอันนี้
สิ
แจ่วปลาร้าต้มมาเพิ่มในเนื้อปลาช่อนแดดเดียวอุ้ย สุดยอด
ใช่จ้ะ
เมนูสร้างสรรค์มากคิดได้ไงเนี่ย
ครึ่งเดียวพอ เดี๋ยวกินไม่หมด
สามีไล่แพนมาทำน้ำหมักปลาเอ้ยน้ำหมักหมู
น้ำหมักปลา
น้ำหมักปลาวะ
หมูมาแล้วเหรอ
คุณให้เขาให้ทำไว้ก่อนคุณป้าล้างถ้วยเหมือนเดิม คุณลุงเขาบอกว่าเขาไปสั่งคอหมู ใช่ป่ะสันคอหมูมาเพิ่มด้วยนะหมูแดดอะหมูแดดไอ้สูตรใส่น้ำตาลโตนดนิดนึงอะ ของพี่เจี๊ยบอะมันมี3อันใช่ไหมของพี่เจี๊ยบมีหมูเค็มติดมันหมูสามชั้นเค็มแล้วก็หมูเค็มเนื้อแดงใช่ไหมแล้วก็ที่ว่าแพนทำก็คือเป็นหมูแดดเป็นเนื้อแดงล้วนๆแล้วลุงไก่เขาไปเพิ่มเป็นสันคอหมูมาอีกอย่างหนึ่งตอนนี้หมูแดดขาย5อย่างเลยนะตอนเนี้ย แต่ว่าหมูแดดส่งได้เฉพาะรถเย็นนะจ๊ะส่งรถธรรมดาไม่ได้ถ้าอยากให้ส่งรถธรรมดาก็คือต้องฝากทอดนะจ๊ะเพื่อนรัก อันนั้นแกงอะไรอ่ะคุณแม่
มัสมั่นจ้ะ
โอ้ยมัสมั่นเมื่อวานอร่อยมากกินไป2น่องนะฉันน่ะ คุณแม่เปิดให้ลูกดูดิอ๋อเหลืออยู่นิดนึงคุณแม่มาอุ่น
ผมไม่อิ่มแหละ
ไม่ต้องคนนะแม่
ไก่ก็ไม่ได้กินทีนะเมื่อวาน
แม่ต้องคนนะไม่คนแล้วเดี๋ยวไหม้ ต้องคนคนเลย
คนอะไรเค็งดู
น้ำมันข้นไงเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะมัสมั่นที่บ้านอ่ะมีมัสมั่นหมูขายนะแต่ว่าอันนี้พี่เจี๊ยบอ่ะทำมัสมั่นไก่ มัสมั่นหมูอ่ะมีขายอยู่ พี่เจี๊ยบนี่เพิ่มน้ำลงไปเหรอดูน่ากินมากเลยอ่ะ
หมออยากกินแบบนี้
อ๋อ
ใจผัว
อุ้ยน้ำปลาร้ายี่ห้อนี้เขาดีนะเนี่ย น้ำปลาร้ายี่ห้อแพนด้าดีเลิศ
รีบดูอะไรลูก
ต้องเติมหน่อยเพราะว่าเติมน้ำเยอะเมื่อกี้ ตอนแรกว่าจะไม่เติมอะไร
อ๋อมันอ่อนเพราะว่าเราเติมน้ำลงไปในน้ำพริก
รีบดูอะไร
ก็เลยเติมน้ำปลาร้ากับซูรสอีกสักนิดนึงเพื่อความเจ้มจนอุ้ยนี่มีไข่เจียวด้วยเหรอเมื่อกี้ไข่เจียวหมูสับอ่ะไม่มีไข่เจียวหมูสับเลยเหรอ
ไง
มีหมูสับไหม
นี่ แต่รอนะต้องกินได้ประมาณบ่าย
อยากกินไข่เจียวหมูสับ
3
ก็ตอนไม่ตอนนี้แพนกินไปแล้วไข่ลวก3ฟอง เสร็จแล้วน่ากินมากเลย ขออภัยที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะพอดีเมื่อวานพี่ด้าไลฟ์ใน TikTok อยู่ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปบ้านนี้ขออภัยแฟนๆใน YouTube ด้วยนะจ๊ะ ไข่เจียวเสียวหลุด
ถ้าห่อตะหลิวหน่อยก็ลืม
ที่ตายเนี่ยเพราะว่า ผมเหลน
เท้าแล้วก็ โดดโดงแหกปากแหละ ตัวที่บ้าน ที่บนบ้าน
ตอนนั้นเลยผัวยายแย่งกันอยู่
น่ากิน
อยากให้สมพรมีตังค์ซื้อชื่อ
ถูกใจข้าวแดงแกงร้อนอังเงินทองก็ยังพลาด น้อยใจละก็ยังพอมีอยู่ ไม่มีสเต็กสตอ ปลาทะเลน้ำพริกยังมาเลย
มาทางนี้เอาพริกอะ พริกเรามาทางนี้เอาตัวไปทางนู้น
เอายาย
นี่อย่างนี้จะถูกต้อง
ทำให้สามีที่เลิฟค่ะผักเยอะๆเอาสิไม่กินข้าวเหรอ ไอ้น้องมา น้องมาไม่มาแล้ว สนใจแม่เลย มันเดินไปหาพ่อมันนะ น้องมา
หน้าลงเหรอ
อ่ะ เขาก็ต้องไปไหว้มึงไหมล่ะ
เรากำลังพูดถึงกันว่าถ้าจีตายไปนี่สมจะร้องไห้ไหมผมบอกว่าผมจะเฝ้าหน้าโรงเลยเพราะว่าผมรอเก็บซอง ไม่ได้ต้องเป็นของยายเจือจะเป็นแม่อะ
ชั่วโมงนั้นกูต้องแกะก่อน
กูไม่ให้ผัวกูบอกห้ามให้ซองผัวกู
ทำทุน
ติดไปหน้าป้าย
คนจะเก็บซองได้ต้องเป็นเจ้าภาพค่ะ
แล้วกูต้องทำทุนไหม
มึงไม่ได้เป็นเจ้าภาพมึงเก็บไม่ได้เนี่ยแต่ให้ยายเจือเก็บนะเจือนะ
ติดป้ายไว้ แจกซองยายเจือ
แม่ก็คนรู้จักกูเพื่อนกูต้องมาให้กูแหละ
อ๋อนั่นเองใช่แม่เขาไม่รู้จักเลยนะเพื่อนมึงอะ
ให้มันไปสัก3-4 ซองแม่
<laughs>
แม่ตัวร้อน
แต่ถ้ามันตายมึงอะกูแบ่งกันยังไงนี่กูก็ไหนท่าหนาที่กูเป็นผีสะพายนะ
ตอนนี้
ป้าอีอะเราต้องแบ่งหารซ้ำนะ
ป้ากำลังจะพูดไม่ทันสักที
จริงกูว่าถ้ามันตายนะกูไม่กล้าเปิดของ
หนังดูซีรีส์เกาหลี
ไอ้เหี้ยใครว่าเงาใครว่าเหมือนไอ้พรเลยอยู่นะ มันต้องหันไปแห่ให้กูแน่เลย
นั่งดูซีรีส์เกาหลีอยู่
ที่
ถ้ากูตายนะกูเคยนั่งตรงไหนกูนั่งนะ
นะกูจะได้จำไว้ไอ้เหี้ย
ถ้านั่งแล้วเปิดหนังเบาๆก็ได้
เหี้ยมึงมาเข้าฝันกูบอกเลขกูด้วยนะ
ป้าไงป้าอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
มึงถือเหมือนตาผู้เหรอตาผู้ไม่เคยบอกเลขใครเลยอะ
ญาติพี่น้องเจ๊งไพ่หมด
<laughs> เมียมึงแหละตัวดี
โดนหมด
กูไม่ได้ยากเป็นเมีย
ปลาอร่อยนะ ปลาช่อนอร่อยมาก
แต่น้ำพริกก็อร่อยนะป้านะ
นี่เมื่อกี้แพนจิกกินไปเนี่ยเนื้อปลาช่อนแดดเดียว เขาใส่แค่เกลือนะอร่อยอร่อยแต่ว่าถ้าแพนขายอะแพนก็ส่งได้เฉพาะรถเย็นนะแพนส่งธรรมดาไม่ได้แต่ถ้าใครอยากให้ส่งธรรมดาเนี่ยต้องฝากทอดแบบนี้แต่ฝากทอดเนี่ยน้ำหนักครึ่งโลมันก็จะหดหายไปนิดนึงตอนนี้มีโปรโมชั่นทอดฟรีนะ ใครอยากให้ทอดฟรีก็ทักมานะจ๊ะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเป็นคนทอดให้
แต่ไม่ได้หั่นง่ายๆสองชิ้น
เมื่อก่อนก็จะเป็นป้าพี่เจี๊ยบไปกี้ตอนนี้เป็นป้าพี่เจี๊ยบยายเจือ
ไข่เจียวอ่ะเข้ากัน
วันนี้ลุงเห็นกับข้าวต้องหูน้ำพริกอะน้ำพริกกระพักอะ
อืม
ให้น้ำพริกกระพัก
เด็กนะ มีปลาเลย
น้ำพริกปลาเอาน้ำพริกปลาให้มัน
อืม
น้ำพริกกะปิก็เมื่อวานกินแล้วอะ
อืม
แต่ว่าแพนอะแพนก็ชอบกินน้ำพริกกะปินะกับผักต้มอะแพนชอบมากเลย
อืมอร่อยมันเข้ากัน
วันนั้นที่แม่ทำวันแรกที่ว่าเอาผักบุ้งพูดแล้วกลืนน้ำลายผักบุ้งจิ้มน้ำพริกอันที่ว่าไม่เผ็ดเนี่ยอันเนี้ย ก็อร่อยมากเลยพี่เจี๊ยบตำแยกไว้ให้
เนี่ยใส่กระปุกใส่ช่องฟิตไว้ได้เวลาอยากกินก็ไม่ต้องตำเนี่ย
อร่อยเปล่าป้าเนี่ยเขาถามป้าแล้วเนี่ย
อร่อยจ้า
คุณแม่ดูซีรีส์อะไรอยู่ตอนเนี้ย นมเปล่าไม่เอามาบ้านนี้แล้วนะเดี๋ยวรู้ว่าบูดอยู่บ้านนู้นนะ
อืม แต่พอน้ำ
มึงไม่เดินไปเอามาให้มันนะ
ดึกเลยที่ขาน
ชายหรูมึงก็ได้แหมเดินไปพึบเดียว วันนี้พี่ไม่ไปโรงเรียนเนาะ
น่าจะเนี่ย
เป็นใครวัดเย้ยเปล่า
วัดธรรมดาไหมนะคะ มันเดินเรียนนะ เด็กยุคกับอะไรคน
เหรอ
เป็นวัดเนี่ย
พัดเดช
วัดแดด
พัดเดชมันไม่ไข่หรอกแต่มันจะมึนไปหมด
เงินมุ เรียนก็ไม่รู้เรื่องหรอกอื่นยาก
เมาย่า
ยากแผล
เรียนแล้วก็จะงง
พอขายว่าแย่จะขายง่าย ไม่มีแรงเห็นไหม กินแบบไปนะ
แล้วใครว่าเหล็กอะ ใครว่า
เออมันจะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแต่ไม่ไก่ไม่มีไก่
อะไรนะ
ไอ้พิมพ์เป็นเนี่ยมันจะเมื่อยไปหมดแต่ไม่มีไก่
เอาขายว่าแย่ขาย
ไข่
ใครว่าเหล็กอะ
เนื้อไข่บัดเล็ก
อ๋อ
เดี๋ยวในพิมพ์เป็นอยู่ตอนนี้แหละ
อ๋อ ใครว่ากลางเลยไหม
มีขายวัดริม
กลางๆเลย
มีขายวัดริม
กลางๆก็มันเป็นสองอย่าง
นี่ก็ตอบนั่นแหละ มันถามก็ตอบเลย
กูจะไปไม่ทุหรือแหมจะไปไม่ทุ <laughs> น่าจะเป็นกู
ถูกดำน้ำไปเรื่อยๆ
เก็บไว้พีชหน่อยลืมเลย ของต้ม
นี่ตอบดำน้ำ
มึงกินช้ามึงกินแค่นั้น อยากกินก็ต้มอ่ะ ยายต้มไม่หมดจริงนะ เอาช่วงไหน กินน้ำพริกกันหมดเลย นี่ก็เปลือก เข้ากับไข่เจียวมากเลย เมื่อคืนในพี่ก็กินข้าวกันได้ไหม ไข่เจียวซองฟองไข่ดาวหนึ่งฟอง
ไข่ทั้งเพ
อยากได้โปรตีนเนี่ย
มันไม่ได้ไง
อยากได้โปรตีนเนี่ยแม่
ไข่ตระกูลไข่กินกันแต่ไข่
โอ้ยขนมอยู่ไหนนะไม่หาขนมกินดีกว่าเดี๋ยวมานะ
ก็ให้ปนเอาผ้าได้แล้วมั้ง
เค้ก กล้วย
เอาอันซีเรียมมาตัดดิ
แม่ได้แหละให้พ่อมาเอาให้ดิ
เที่ยวอันซีเรียมมาตัดดิ
เอาไงดิไปตากผ้าดีกว่า กินแล้ว
เค้กกล้วยน้ำว้าของแพน แด่พี่จีและคุณปลา ที่ถูกอกถูกใจถูกจริตจริงๆพี่จีเขาอยากกินหวานน้อยกว่านี้
อืม
แพนว่าแพนจะลองทำสูตรลดน้ำตาลให้นางสักทีหนึ่ง ดีไหม
หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นกล้วยที่มันแข็งมันหวานน้อยกว่านี้
แล้วมันจะเนื้อมันก็จะแข็งไม่ต้องปั่นในแบบนั้นนะมันจะเป็นยางเปล่า
เออ
แต่ลดเดี๋ยวลองดูรอบหน้าเดี๋ยวจะผ่านอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวทำให้ใหม่เฉพาะเลย สูตรแบบลดน้ำตาล50%
ลองก่อน ให้หมดอยู่ไหนอย่าง นี่บัตเตอร์จะหมด
ทำไมยังไม่อยากกินฝีมือน้อง
บัตเตอร์ละสองชิ้นแล้วเนี่ย
มีมัฟฟินด้วยนะมัฟฟินกินยังมัฟฟินอะ
ไม่ชอบกินช็อกโกแลต
เหมือนอีพีมเลยรู้เลยพีมเหมือนใคร มีพีทถูกใจอยู่คนเดียว
กินช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตเลย
ไม่ชอบกินขนมไส้ช็อกโกแลต
อืมไม่ชอบ
ป้าไม่ชอบกินขนมช็อกโกแลตเหรอ เมื่อคืนยายเจืองลุกขึ้นมากินตอน5 ทุ่มเลยยายเจืองว่า มึงทำขนมอะไรหอมแท้
แม่ แม่ชอบช็อกโกแลต
เดี๋ยวกินไปขึงอันอันใหญ่ด้วย
อืม
มัฟฟินอันใหญ่ไหมกินไปขึงอันเจี๊ยบ
ยายเจอชอบกินช็อกโกแลต
เขาเลือกไอ้ตู้เย็นเรากินตอนเช้ามั้งเขาบอก
เมื่อก่อนนะ แกชอบให้ตื่นช็อกโกแลตไหมแก บ้าอะไรทำ
อันนี้ไม่เอา
อืม อันนี้เบื่อละ
อืม
ไม่เล็กไปไหน
อร่อยมาก
อร่อยนะ มันอร่อยแบบ เม็ดนี้ก็ไม่ได้หวานมากนะ
ก็ลดอีกสักประมาณ 20% ได้ไหม
อร่อยแล้ว แต่ถ้าลดน้อยกว่านี้ก็จะกินได้เยอะกว่านี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวลองดูลด 20%
ฉันก็จะกินได้เยอะกว่านี้ ฉันจะเอาใส่กล่องไว้
นี่ไงเค้กกล้วยน้ำว้าทำใส่ถาดเลย ทำใส่ถาด9x9 นิ้วให้เลย ดูทั้งใหญ่ทั้งหนา ใหญ่บึ้ม นี่
จึงไอ้นี่ก็อร่อยแต่มีกลิ่นนมก็เลย
เนยไงใส่เนยเยอะ
อืมกลิ่นเนย
เป็น butter บ้าง
มันเป็น butter ไง
butter
butter cake เนยใส่เนยเยอะ โอ้โห
อืมอร่อยมาก
อร่อยนะอันเนี้ย นี่ก็ไม่ค่อยหวานไป
นี่แพนตั้งใจทำเกรียมๆให้พี่เจี๊ยบนะสูตรจริงๆมันไม่ได้เกรียมขนาดนี้นะ
นี่ถ้าไม่แช่ตู้เย็นนะเกรียมกว่านี้อีกนี่กินออกไม่ออกเกรียมเพราะว่าเราไปแช่ตู้เย็นไว้ไอพิมพ์เราไปแช่ตู้เย็น
เพราะว่าตอนที่อบมาใหม่ๆอ่ะโหยตรงข้างหน้ามันเนี่ยอร่อยมากที่มันเกรียมๆเนี่ย
เหมือนเค้กกาแฟมันแหละอร่อย
เค้กกาแฟก็อบเกรียมพี่เจี๊ยบก็ชอบอีก ชอบเกรียมๆเวลาอบอะไรให้นางต้องอบออกเกรียมๆนะถึงจะถูกใจ นี่ถ้าจะให้อร่อยนางต้องไปอบหม้อลมร้อนซ้ำเพราะว่าหม้อลมร้อนมันจะแห้งๆกว่าไมโครเวฟ
ใช่ ใช่ นี่ถ้าไปอบหม้อลมร้อนนะอย่างอร่อยเลย
แล้วตัวเม็ดอัลมอนด์ที่อยู่ข้างหน้านะอร่อยอร่อยมันเกรียมๆกรอบๆอร่อยมากเมื่อวานที่ว่าแพนทำเสร็จใหม่ๆแล้วแพนไปจกกินอ่ะ
เออจะกรอบกรอบ เนี่ยไปอุ่นกับหม้อลมร้อนอร่อยเลย
แพนจกตรงหน้ามันกินอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่เนื้อกล้วย เนื้อกล้วย
แพนใช้ช้อนบดมันก็เลยบดไม่ละเอียด
อืม นี่เนื้อกล้วยอะ ชอบกินเพราะว่า มันไม่มีกลิ่นกล้วยแรง
ไม่ได้ใส่กลิ่นเลยแล้วก็รู้แล้วว่าทีหลังทำให้เจี๊ยบก็คือใส่กลิ่นไม่ได้นางไม่ชอบอังชอบแบบกลิ่นธรรมชาติ
นี่อร่อยมาก นะ อ๋ออร่อยป้างว่าอร่อยมาก อร่อย กินแทนข้าวเลย กินกับกาแฟไม่ต้องกินข้าว
วันนี้ไม่มีกาแฟเหรอ
นี่กินกาแฟดำไม่หมดเลย
3 in 1 อะ
ไม่กิน เหลืออยู่ซองเดียวแล้วขี้เกียจซอง หมดแล้ว
เอามาแล้วซองเดียวไปเก็บไว้
เก็บไว้ในโกโก้
แพนด้าทำกินเอง